แม่
เออ
มาริกาสิพาไอ้โสมาสั่งส้มล้มพ้นเขี้ยวหมากแม่เห็นเจ้า
เอ อ
โอ้ย
เอาแม่ใหญ่ใบนี่แน่แม่ใหญ่ท่องนี่แน่แม่ใหญ่คองนี่แน่มานั่งโฮมกันกับแม่เฮาเนาะ
เงิน เงินอันเงินอยู่กับตาหมากพัดไอ้โสมามือหนึ่งมาริกาก็ใส่มือหนึ่งเจ้าสิได้ใส่เดือนละสองหมื่นพุ่นแล้วแม่เจ้าสิทนเขี้ยวบ่มากล่ะ
มันหน่อยโพดนั่ง
น้อยโพดบ่
เอาเดือนละหมื่นหาซะสองคน
เอาเอาเอาอ่านเป็นอย่างเดียวเพราะในไปสมามาสู่กันแล้วเห็นมันเป็นทาบ่เหรอเดี๋ยว
อืม
ก็เปลี่ยนท่าจังไหนไงใบเอ้ยแม่ตู้เอ้ย
นี้
อันลูกสาวได้เป็นไพ่เศรษฐีลูกชายได้เป็นเขยเศรษฐีเจ้าก็จะได้เป็นดองเศรษฐีเจ้าก็เป็นคนธรรมดาเนี่ย
กะหาว่าอยู่ดอกแต่ว่าให้มันให้มันเห็นสักก่อนให้มันพอให้มันเห็นสักก่อนเนาะ
ไปเห็นป่านนี่ตัวแม่เจ้าที่เป็นดองเศรษฐีแม่เจ้าล้มเจ้าตายไปเจ้าก็จะตายเป็นผีเศรษฐีอยู่ได้แม่
อืม
โอ้ยอันดำหน้าไว้จักผลสีดีพอดีเนาะไปเฮ็ดเหล้าแบบใหญ่หนึ่งวันนี่แม่มันก็โพดกับพาย
อันแม่แม่ไปเข้าห้องน้ำเอาแปงขาขี่ข้าหมากอยู่มือเจ้าออกสีซื่อสอยซื่อแหวนมาใส่ให้เหลี่ยมภาพภาพได้แม่
อ่า
เมื่อเอื้อนี่เสียวรถตู้แม่สิพาเจ้าไปห้างทองทิพย์นะแม่
ไอ้
อืม
ทิพมานี่นั่นไปร้านทองเลยแม่เจ้าเสียวจะกิโลพ่อเจ้านั่น
หยัง วะ ว่าเป็นโลดอกเอาซ้ำเจ้าภาพนี่ก็พ่อดอก
เอาซ้ำสู่สร้างผู้เป็นอย่างแม่
โอ้ ยนอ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 เมื่อเจ้านี่ก็ได้เนาะ
เจ้าเห็น
อันตุ้มอันแม่
อย่าเฝ้าเว้าไปก่อนหลายหลายให้มันเห็นมันพ่อสักวันจังเว้า
พ่อเอาไปก่อนจังไร
มันว่าแม่นแนวเว้าไปก่อนนี่แนวโมเนี่ย
อัน เอาก็ดีใจเนาะสิมาเอแม่ได้ได้ร่ำได้รวยทุกข์ยากปากหมองแม่เอ้ยลูกเต้าได้รับได้ดีมาริกาก็ไปโสระตาได้ดีก็ย้อนแม่ตุ้มหูตุ้มหางมันเจ้าเสียวแม่ซ้ำข้อนี่บอก
เฮาซองบ่เห็นเด้
เอ
เอาเออเอาเอา
อคือได้นั่งเนาะขังละซ้ำของหอยด้วยเนาะจังสิสมแน่
เอากูเอาแต่ตุ้มหูดอกตุ้มหางกูก็เอาดอกกูว่ามีหาง ว่าบาปกูหลาย
แหวนว่าเจ้าสิใส่หอดโคตีนมึงบ่แม่
โอ้ยมาขากกระดอดแต่ไม่ได้จีบเออก็ก็บอก ก็ว่าสิเป็นผู้นายสายเดียวซะบ่เนาะบาปเนี่ย
พูดแล้ว ย่างไปใส่บ่ต้องยากดอกแม่
อันแม่บ่ต้องไปเฮ็ดหยังได้แม่ให้แม่มีแต่ไปทำบุญเขาวัดเขาว่าได้ยินเพิ่นว่าสมโภชภาพบ่ใดก็ให้แม่ไปสวดอิติปิโสภควาน้ำบานเพิ่นเด้อแม่เด้อ
เอาเอาเอา
ไอ้โส
หือ
ไอ้โสแม่รถปูรถยางมาริกามาแล้วได้แม่ดีแม่ซีประตูย่างดีสิเดียวไปแล้วได้แม่
ไม่น่ะ โอ้ก็คือกันละมันเลกาเอ้ยรถพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอ้ายก็มาพอด
แม่ขอสร้างเป็นสุดท้ายเด้อล่ะเด้ออย่าถิ่มแม่อย่าลืมแม่เด้อมาเบิ่งแม่เนี่ยเด้อลูก
ี ครับ
จ้า สิเปลี่ยนกันมาดอกไปเด้อแม่เด้อผู้ลาเพื่อนเศร้าจะมาคุยกันสิไปร้านเพาะเงินข้ามกำแก้วกระไดสิไปซื้อแหวนซื้อซอยเปลี่ยนฮอดตู้เย็นผู้ให้เจ้าทุกกิโลถูแอน้ำนี่แม่จะบ่ได้กินน้ำเย็นน้ำบ้านน้ำเมืองเขาจักเทียกับเขากับน้ำก็บ่ให้อื่นน้อยอยากน้อยโสเงินมื่อนั้นมากมื่อนั้นก็สิมาญาติเจ้าเจ้าสิไปสมโภชหมองไหนไปถวายพระไปถวายเพชรหมองไหนก็สิพาเจ้าไปจอง
โอ้ ย มึงหันใจว่าไหนเดี๋ยวเนี่ย
ว่ากระเป๋านี่ละแม่ย่านบ่ได้เว้ากฐินไปจองไว้หรอเด้อแม่ปีหน้าปีฮื้อปีตึงไปนี่สามปีซ้อนรถแม่ให้มาพอเอาน่ะ
เออเอา
ไปเด้อแม่เด้อ บ๊ายบาย
ก็ได้ ตามกันปานหมอลำหมูเอาโลดบาน คุณโยมเอ๋ยการเวลาได้รวมใหญ่กายเข้าเขตปีงัว ฝ่ามืดมัวหอดปีเสือจึงเบิกเบยเผยแจงตกปีถอก็เลยแห่งดินแห่งละออกไงการเวลาก็เลยไปคือน้ำไหลบ่อวยโคงขึ้นมาหม่องดังเดิมชีวิตต่างสังขาราชีวิตคนกล่าวเพิ่มดุจดังนาที่ไหลสังขารามันพาไปพอวโลกให้มาเบียนตองการเวลารวมไปสามเดือนโสรตามัลลิกาก็มาดูแลเมอยู่บริขาดแต่ว่าหลังจากนั้นเดือนที่สี่เดือนที่ห้ายาวไปเป็นปีหนึ่งลูกสองคนก็บ่มีโอกาสได้มาเบิ่งแม่จันที่มา เล่ากระนับมือรอคอย เสากระนั่งมือกอดหัวเข่าเจ้าจุกน้ำตาหย่อยปอกปอกอยู่ว่าลูกเป็นหยังสมามิตมามีแท้เงินข้ามกำแก้ว ของอยู่ของกินกะลอยล้อไปทุกขณะ พยายาม คิดว่าลูกนั้นยุ่งยากหลายแต่ว่าเวลามันก็ล่วงไปสะเดยายเอ้ยสองปีปลายแล้วทั้งสองคนบ่เคยมาเยี่ยมแม่ผู้โสรตากะว่าบ้าจังไดน้องหล่ามันก็ต้องไปเบิ่งแม่อยู่ผู้ลูกหล่ากะว่าบ้าอ้ายโสรตาเพิ่นก็เป็นลูกผู้ใหญ่เพิ่นก็สิรับผิดชอบอยู่ตัวแม่ผู้เดียวนึงเฮาบ่ไปเพิ่นก็สิไปอยู่ดอกนะน้องกับอ้ายคิดแบบเดียวกันพ่อใหญ่จิตเอ้ยก็เลยบ่ไปเบิ่งแม่สันเดบาทเนี่ยอ่าผู้น้องก็เลยว่า มามันสองปีกว่าแล้วไปถามข่าวหาอีแม่ก็น่าแม่เราตายคือยังมีแม่เรายังอยู่อยู่อ่าว่าซั่นเมื่อไปก็ได้ไปสนทนากันผู้อ้ายก็ว่าผู้อ้ายก็บ่ได้ไปแล้วก็คือต่อเจ้าผู้น้องสิไปเยือนยอมอย่างว่าซั่นเอ่อทางผู้น้องก็ว่าห่วยเจ้าเป็นอ้ายสิมานิ่งให้น้องจังใดเจ้าควรที่รับผิดชอบตัวสาบทสาบานพอแห้งแล้วห่วยสาบานกับสาบานน้ำกันนั่นตัวโยมาสิมาถิ่มอ้ายแต่อ้ายแต่เจ้าเป็นลูกผู้หญิงแห้งสิไปดูแลแม่ตัวว่าซั่นอ่าเมื่อทั้งสองเว้าบ่ตกลงบ่เข้าใจกัน ตัดสวัสดกัน ขาดจากความเป็นพี่เป็นน้องกันสละโยมพ่อโยมแม่บ่นับถือกันมาเป็นพี่เป็นน้องเพราะฉะนั้นก็เลยต่างคนกับต่าง อยู่ด้วยความสุขขันสำราญใจเนาะบ่อะไรอาวรณ์แม่จันทีมา คุณโยมเอ๋ยบัดนี้หันมาฟังยายจันที่มาเศร้าเหงาหัวใจดวงจิตลายทั้งลูกหญิงลูกชายบ่ได้มาแวะเยี่ยมคือความเบาเข้าใส่กันเกิดเป็นวันมีแต่ให้โศกกันล้ำพันบนขานึ่งหาอานิจจาเนาะชีวิตกะสร้างเป็นไปใดเบิดปองไข่เล่าสิเว้าจับสำเนาจังใดแน่เชิญโยมพ่อโยมแม่มาติดตามต่อเรื่องนิทานไก่ไก่บอขันก็มีนะโอกาสบัดนี้เถิด โอ้ยแม่ยายเทียงเอ้ยสังบ่ เป็นจังหวะสีส้มพูดจังหวะสังมาคือตอกมากาดำหน้าแล้วเหยียบใส่ตุ่มเท อันลูกเต้าค่อยไปจังไดมาจังได สมบมาเบิ่งมาแง่งเมสองปีกว่าเราไปกันสมาอยู่ถูกอยู่ยากอยู่ลำบากแก่อันอีหาโศกเกลือยนั่นก็ได้ ไป บอกให้ค่อยถูก็ถูข้างไว้หามันว่าสิได้ใส่สอยข้างละกิโลพนะอีปอบนั่นก็ได้ ตัวไปกักตัวไปเมียนี่แต่ได้สายสิญจน์เอาโลดอยู่ในข้อกัน โอ้ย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 สามเดือนแรกมันก็มาเบิ่งอยู่ดอกเอาเงินไว้ให้ผู้ละห้าร้อยแม่ใหญ่เอ้ยนี่มันสองปีแล้ว ก็ก็ไปขอแต่เข่าก้นบาทเพิ่นผู้ละ อยู่ในวัดในว่าอยากอายเพิ่นอยากอายเพิ่นเฮ็ดจังใดละบาดนี้ใหญ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นฮอดลูกก็ขึ้นฮอดเฮ็ดจังใดละสิไปเยี่ยมไปยามเงินค้ำกำแก้วซะบ่บ่มีละแม่ใหญ่เทียงให้ยืมแน่เด้อ โอ้ยนอนอแม่แต๋วเอ้ยอยู่ใส่นอซอยก่อยแน่เด้อพวกนางอยู่ข้างนอกยืมแน่เด้อเสียวมาขึ้นอยู่ดอกลูกข่อยรวยอยู่ดอก ก็เสียวแม่งกระสอบนี่ล่ะไปน้ำไปใส่เงินมา ลูกรวยปะ
ฟังเด้อป่วยมาฟังเทศน์นำกันเด้อบาดนี้
โอ้ยเหตุจังไดล่ะบาดนี้จังไดก็อยู่บ่ได้ไปบ่เปลี่ยนล่ะสิไปเบิ่งลูกยามเต้าก่อนดอกแม่ใหญ่เอ้ย แม่ใหญ่ใบให้เศร้าบาทไปหอดใส่เนาะ ตกรถกลางทางเราคอยบาทเนี่ย
สามรอบ
นี่ มองดูเบยเบิกฟ้า หน้าผาแจ้งเคยสดใสละมีโคไหลมาบังหน่วยพระจันทร์บ่ขาวจ้า หันมาจ้าแม่ยายเฒ่า โอ้ยเงาบ่เมียดอกทางสวงหลวงมโนลดบ่กวงมันตันเกินบางใน คิดบ่ออกบอกบ่ได้ลูกผู้ใหญ่บ่มาหา มันลิกาก็คือกันลูกบ่ทันมาเยี่ยมมาหลายเดือนมา แม่คอยตาแม่คอยได้ก็คอยเป่า เขาสิเขียนนอใส่ทองกะเบิดเสียงแม่นเป่าได้ แม่นางคอยน้องและอายจนกายจอยดอกสูผมนะ ละสองวันใด ก็ยังเงียนบอกเกียดเล ยที่เป็นได้ ใจเคยใส่กับมองคุณ ทุนหัวเอ้ยเจ้าสิอยู่ จังได้หนอ โอ้ยเจ้าสิหูจังบ่ เนี่ย ความทุกข์โศกหอนปานไฟที่ว่าจูดเผา ละเนื้อเดือนกายแล้วพวกเจ้าแม่นางเจ้าได้คอยหามาละยามเศร้ามาได้ทนทุกข์แน่นางน้อยตานจน สองสามเดือนก็เลยเข้า นานนั้นไป เป็นปีหนึ่ง เป็นปีหนึ่ง โอ้ยค่อยก็เขียนว่าถึงว่าสิเป็นจังสิเตมาที่แย่บาดแก่ลงมาฟ้าเอ้ยน้อง ฟ้าห้องโป่งบุญว่าส่งเลยเงาหอยแม่น่ะสิคอยก็คอยหายไปลูกชายบ่มาเยี่ยม ลาคือจะเมียมนกไก่อมแม่นชมไปก็ได้กินมวนตะวินลูกน้อยก็คือดำว่าดังเดียวเขียวเอ้ยน้อง เจ้าผู้เขียวน้องใบว่านะแม่ทำพี่ทำพาง อันใดน้องบ่บอกเขา โส ลตาเจ้าสั่งมาบ่เอามันลิกาลูกสาวลืมเมียเจ้าแล้วบ่บ่ กูบาตาวมา และเดี๋ยวนี้แม่น้องสัมบาที่บ่เทียงน้อไหลลงใจบ่ตงเอาวงหา ตามลูกหัวที่เดียว และแม่นั่งของซ้ำกับของน้ำสร้างหวังตั้งเอาให้เต็มห่วงดินตาปังบัดพังลงอัดปากสร้างน้ำขอบุญขอบุญหน่อยได้เศร้าลมนะ ลาเมา ไปใส่กระบอกมจมความเก่าเอาความเดิมเติมทวี ความทุกข์หลดบ่มีทางเกีย เย่ไรเด้อพอปันเย่เยี่ยมกวนเจ็บปันหลายแทบเขียวร้อนเหี่ยวเคยกินน้ำลูกอ่อนแต่ละคำแต่ละมือแพ้ป่าได้ลงเหือ และเดี๋ยวนี้กามือเตือซ้ำเถือตุ่มหัวหัว อาศัยก็เลยมีเครื่องกินกระสุนศิลาอาศัยกินน้ำเงินไก่ผู้ที่เพิ่นเห็นใจ บางมือเพิ่นกับพอละตั้งเสื้อผ้าพรผู้ใจบุญเพิ่นกายพอได้เจ็บปะทาง เตรียมของย่อน้ำตา คนเลวัง ลากีดาตัวทาง ทางแยงไก่ แดดแยงหอน ตอนโอ วาลาสนาม กรรม โอ้ ยโอ้ย โอ้ย เด้อ